สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ครับ เมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะชมภาพยนตร์จบวันนี้หนังเข้าวันแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่โรงภาพยนตร์พรหมนาซีนีเพล็กซ์และเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องที่พี่โอกำลังจะคุยอยู่นี้เข้าแค่รอบเดียวเท่านั้นจากทั้งสองสาขารวมกัน สิบห้า โรงนะครับ มีรอบเดียวโรงเดียวในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็มีคนดูอยู่แค่ สอง คนพี่โอมาถึงช้ากว่าเวลาที่หนังฉายช้ากว่ารอบก็คือประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีและมีคนกดไปแล้ว หนึ่ง คนนะครับทำให้รอบยังคงอยู่และพี่โอเป็นคนที่สองเท่านั้น เท่ากับว่าทั้ง สิบห้า โรงตลอดทั้งวันเนี่ย รวมๆแล้ว สิบห้าคูณสี่ สมมติว่าวันละ สี่ รอบนะ หกสิบ รอบ มีเรื่องนี้แค่รอบเดียวโรงเดียวเท่านั้น แล้วก็มีคนดูแค่ สอง คน แล้วก็ยังมีคนหนึ่งใช้ M-Pass ด้วยนะครับ สงสารรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้จังเลย แล้วก็ถ้ามีคนระดับนี้นะ ปกติแล้วลงที่บ้านพี่โอเนี่ยถ้ามีคนดูวันแรกน้อยวันที่สองเขาก็จะเอาออกเลยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษไม่มีอยู่แล้ว ไม่รู้จำไม่ได้ เรื่องชื่อภาษาไทยชื่อคุณตูบสายดาร์ก แล้วก็มีอะไรไม่รู้อีก หกเจ็ด พยางค์ก็ไม่อยากจะจำนะครับ หนังน่ารักมาก น่ารักตั้งแต่รู้ว่าเป็นหนังหมาแล้ว ใครๆก็ชกชวนให้พี่โอดู น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เนี่ยบอกว่าพี่โอควรจะดูเรื่องนี้วันแรกที่เข้าฉาย แล้วก็ดูเหมือนน้องการ ซิทูซี เองที่พี่โอเพิ่งเจอกันในหนังเรื่องที่แล้วนะครับ เรื่องอะไรวะฮวยเซล่าน่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาจะดูรอบแรกเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะดูพี่โอยังไม่ทันได้ฟังน้องการนะว่าความคิดเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ดีแล้วที่ไม่ได้ฟังเพราะว่าพี่โอจะได้ใช้ความคิดของตัวเองโดยที่ไม่โดนอิทธิพลของน้องการนะครับ ระยะหลังเนี่ย ได้คุยกับน้องการบ่อย รู้สึกว่าซึมซับความคิดทำให้คะแนนของเราในแต่ละเรื่องเริ่มจะใกล้เคียงกันแล้วจากแต่ก่อนที่แตกต่างกันมากนะครับ หนังหมาหนังเด็กเนี่ยเป็นหนังที่พี่โอชอบอยู่แล้ว หนังไทยพี่โอก็ไม่รังเกียจแต่พี่โอรังเกียจหนังที่ หยาบคาย แล้วโรงนี้ฉายอยู่ในโรงคิดซีนีมาด้วยนะครับคิดซีนีมาก็คือหนังที่ทำเอามาให้เด็กดูหนังต่างๆที่ให้เด็กดูได้เนี่ยพี่โอก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ได้เรทอะไรนะ น่าจะได้เรทเด็กถึงได้เข้าโรงเด็กได้ อาจจะ สิบสาม อาจจะนอหนูทั่วไปก็ได้กองเซ็นเซอร์บ้านเราเป็นอย่างนี้แหละ ก็อันนี้พี่โอก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เช็ครายละเอียดว่าเขาได้เรทอะไรนะครับ จะไปว่าเขาก็ไม่ถูก ก็เอาเป็นว่าพูดก่อนว่าหนังเรื่องนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่ในโรงคิด เพราะว่าหนังมีการพนัน มีคำหยาบคาย แล้วก็ยังขึ้นป้ายการพนันเป็นสิ่งกฎหมาย ขึ้นป้ายว่าเรื่องนี้มีคำหยาบสมควรได้รับ ผู้ชมควรพิจารณา แล้วเอามาเข้าโรงเด็กเด็กที่ไหนจะใช้วิจารณญาณได้นะครับ ก็ต้องมีผู้ปกครองและผู้ปกครองจะคุยกับเด็กตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่อง แล้วผู้ปกครองก็คงไม่พาเด็กมาดูเรื่องนี้หรอกเท่าที่พี่โอดูก็ไม่เห็นมีนะครับ เพราะว่าทั้งโรงอย่างที่ว่ามีแค่สองคน ตัวเนื้อเรื่องพี่โอไม่พูดถึงกันละกันข้ามไป อันนี้ผู้กำกับเขา ชื่อ ไม่พูดชื่อกันละกันเนาะ ก็ เขาทั้งกำกับและเขียนบทเองนะครับ ความดีของหนังอ่ะความดีของหนังก่อนที่ทำให้พี่โออยากดูและพี่โอก็พอใจมากคือน้องหมาทั้งหกตัวน่ารักมาก มีชื่ออะไรยังจำชื่อได้เลยนะชื่อหมาเนี่ยฟูจิมามิสิบล้านเอ่อเจ๊บุ้งอะไรอีกสองตัวจำไม่ได้ละน้องหมาหกคนน่ารักมากๆครับ แต่หมาในเรื่องนี้ความยาวหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ห้าเกือบห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีโดยประมาณกว่าๆเนี่ย น้องหมาออกน้อยมาก น้อยมากแล้วก็ มันเหมือนกับไปจับภาพในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เอามาเรียงร้อยเป็นเรื่องเป็นราวน้องหมามีโชว์ความสามารถด้วยแต่ก็พี่โอว่าน้อยไปยังไม่พอนะครับก็ อยากดูน้องหมามากกว่านี้น้องหมาเป็นสิ่งที่น่ารักเป็นความดีที่สุดของเรื่องเวลาเราเห็นหมาในเรื่องนี้เราก็มีความสุขยิ้มแย้มดีใจแล้วพอถึงเวลาบทพูดของตัวละครต่างๆซึ่ง บทของคนเยอะมากครับแล้วพี่โอก็จำไม่ได้เลยใครบ้างแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ดึงดูดใจพี่โอนะถึงจะเป็นหนังที่พยายามตลกมีมุกตลกให้เลือกเยอะมากนะครับเรื่องนี้มีมุกเป็นร้อยๆมุกทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นมุกหยาบคายมุกบูลลี่มุกเจ็บตัวมุกดูถูกเหยียดหยามมุกสกปรกมุก เอ่อ มุกอบายมุกมุกไม่เหมาะสมทั้งหลาย มีมุกมากๆก็ใครที่ชอบดูหนังตลกเนี่ยก็ไปเลือกขำเอาได้เลยว่าจะขำกับมุกไหนนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนเส้นเส้นตื้นเราก็อาจจะขำได้สักประมาณสามสิบมุกจากร้อยมุกนะครับแต่ถ้าเป็นคนเส้นลึกหน่อยก็อาจจะได้ขำประมาณ สองสาม มุกจากร้อยมุกพี่โอก็มีขำเหมือนกันนะขำมุก ตลกจาก จากอะไรล่ะ จากคุณตำรวจไม่รู้เป็นตำรวจได้ไงนะไว้ผมยาวเป็นหางม้านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีขำแห้งๆแต่ไม่เป็นไรหรอกหลายๆคนเขาอาจจะขำเยอะหน่อยพี่โอก็แก้ปัญหาด้วยการกินข้าวโพดนะครับรู้สึกจะทิ้งถุงข้าวโพดไปแล้วข้าวโพดขนาดแปดสิบห้าออนซ์พี่โอกินหมดภายในเรื่องนี้เรื่องเดียวซึ่งปกติไม่เคยเป็นมาก่อนปกติข้าวโพดแปดสิบห้าออนซ์พี่โอจะดึงได้ประมาณสามเรื่องนะครับก็คิดดูเอาละกันว่าเรื่องนี้สนุกขนาดที่ข้าวโพด ถุงหนึ่งอร่อยเต็มอิ่มครับอิ่มอิ่มก็ยังไม่พอยังได้กินข้าวต่ออีกจานหนึ่งด้วยซ้ำก็ คิดเอาแล้วกันว่ามันสนุกขนาดไหนนะครับก็นอกจากเรื่องมุกตลกแล้วสิ่งที่พี่โอชอบอีกก็ยังมีการถ่ายภาพทางโดรนทาง ทางวิวของนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยเนี่ยตำบลสุขเกษมจำชื่อได้ สวยงามมาก ภาพวิวทิวทัศน์สวยงามมาก ในส่วนของงานพากย์เสียงหมาพันธมิตรพี่โอชอบมาก เป็นจุดเด่น แต่นี่ก็ถือว่าพันธมิตรกับหมานี่เป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ เป็นคะแนนร่วมกันพี่โอให้คะแนน กลุ่มนี้กลุ่มพันธมิตรกับหมาเนี่ยเต็มเต็มเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับ นอกนั้นก็มีเรื่องงานภาพที่สวย แล้วส่วนพระเอกนางเอกก็น่ารัก พระเอกนี่หน้าเหมือนน้องใน Facebook น้องน้องที่สนิทกันที่พี่โอรู้จักนะครับ ก็ก็รู้สึกถูกชะตาก็ชอบชอบตัวพระเอก ชอบตัวนางเอกสองคนนี้เป็นคนที่พูดภาษาหมาได้ แล้วก็สุภาพที่สุดในเรื่องนอกนั้นคนอื่นหยาบคายหมด พี่โอไม่ให้คะแนนคนอื่นเลยนะครับให้ให้คะแนนสองคนนี้ก็ตกลงเราได้กี่คะแนนแล้ว หมากับพันธมิตรรวมกันหนึ่งคะแนนแล้วนะพระเอกนางเอกเราก็ภาพถ่ายสวยงามนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดอะไรอีกเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันก็มีเพลงประกอบเจเน็ตเขียวดีมากครับตอนท้ายของหนังเนี่ยหลังจากที่เครดิตจบแล้วมีมิวสิกวิดีโอสนุกน่ารักมากมิวสิกวิดีโอเด็กๆเต้นกันน่ารักมากๆครับมิวสิกวิดีโอท้ายเครดิตเนี่ย ดูแล้วดีมีความสุขน่ารัก พอใจมากกว่าดูหนังทั้งเรื่องที่เป็นส่วนของคนแสดงอีกนะครับถ้าไม่นับส่วนของหมาก็รวมๆแล้วพี่โอก็จะให้คะแนนเรื่องนี้ไปทั้งหมด สามคะแนนเต็มสิบครับ ก็ มีบางอย่างหลายๆ หลายๆอย่างนิดหน่อยก็ไม่มากหรอกที่ให้ติก็คือด้วยเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็สนุก สนุกแบบธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็ แต่ว่ามันไม่ปะติดปะต่อนะมันรู้สึกมันอยู่ดีๆเรื่องมันก็กระโดดมาตรงนี้อยู่ดีๆเรื่องก็กระโดดมาตรงนี้มันเหมือนหนังที่ทำไม่เสร็จอะทำไม่เสร็จแล้วจะต้องได้เวลาฉายทำไมถึงไม่ทำให้เสร็จก็ไม่รู้หรือว่าจะเสร็จแค่นี้ให้คนตีความเอาเอง พี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็ คงต้อง คงต้องถามไปทางผู้สร้างแล้วก็ต้องขอรายงานกับทางเมเจอร์ด้วยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรเอาเข้าฉายในโรงคิดซีนีมาอย่างเด็ดขาดเพราะว่ามีคำหยาบมีการพนันมี สุรามี มุกบูลลี่หยาบคาย ดูถูกเหยียดหยามมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมาะกับเด็กนะครับควรจะเอาออกไปจากโรงคิดซีนีมาไปฉายในรอบธรรมดาหรือเอาออกไปเลยก็ได้ แล้วก็ ในส่วน เอาเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงพี่โอเคยร่วมแสดง หนังเรื่องมะหมาเอ้า แต่ว่าฉากที่พี่โอเล่นจะบอกว่า <laughs> ไม่พูดไม่เป็นไรพูดไปแล้ว ฉากที่พี่โอเล่นโดนตัดออกนะครับก็เป็นหมู่มวลเป็นนักข่าวที่อาจจะไม่ได้สำคัญกับเรื่องต้องตัดออกเรื่องนั้นน่ะพี่โอเองก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่เรื่องนั้นพี่โอ บอกตามตรงว่าชอบมากกว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ชอบแค่หมาพันธมิตรวิวสวย เท่านั้นเองนะครับเพลงพี่เจเน็ตก็ได้ประมาณนึงเด็กที่มาเต้นตอนท้ายเครดิตก็ประมาณนึงแล้วก็อื่นๆเล็กๆน้อยๆผสมกันมุกตลกที่พยายามใส่เข้ามาเยอะๆแล้วก็ถูกใจเราประมาณนึงก็สงสารนักแสดงหลายๆคนที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้บางคนพี่โอว่ามันถ้าไม่ใช่ดารามืออาชีพจริงนะอาจจะรู้สึกอายที่ได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับถ้าเป็นพี่โอซึ่งไม่ใช่ไม่ได้รับงานแสดงเป็นอาชีพเนี่ยถ้าได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้แล้วต้องพูดบทที่มันหยาบคายตลกที่ไม่ถูกใจเราก็คงแล้วถ้าภาพปรากฏออกไปก็คงคงรับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอตัวรับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวจะไปดูหนังต่ออีกเรื่องนึงและขอบคุณครับสวัสดีครับ